กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์สภาพอากาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุม มีกำลังอ่อนลง ลมระดับล่างมีกำลังอ่อนทิศทางแปรปรวน ภาคเหนือและอีสานตอนบนอากาศเย็น มีหมอกในตอนเช้าเนื่องจากยังมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุม ภาคอื่นๆอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสัปดาห์หน้า จะมีสภาพอากาศแปรปรวน มีทั้งเย็นลง ลมแรงขึ้นในภาคอีสาน ฝนภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ตอนบนคลื่นลมบริเวณภาคใต้แรงขึ้น สาเหตุมามาจากมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จะแผ่เสริมลงมาปกคลุม ภาคอีสานและทะเลจีนใต้ มวลอากาศเย็นส่วนใหญ่ลงทะเลทำให้ในช่วงแรกๆมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้มีฝนเกิดขึ้นบางแห่งอุณหภูมิลดลงบริเวณภาคอีสาน สามถึงห้า องศาเซลเซียส สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อน แต่ยังคงทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นในตอนเช้า รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฟ้าคะนองบางแห่งส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันปานกลางถึงมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง และการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี